สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาทดลองขับเจ้า Mitsubishi Mirage ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย CC นะครับ เครื่องยนต์ สาม สูบ ไมเวกนะครับ แรงม้าอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติคันนี้นะครับ มาชมโดยรวมกันก่อนเลยครับ ใครที่อยากรู้ว่าสภาพโครงสร้างบอดี้ตัวถังออปชั่นภายนอกภายในนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ สามารถรับชมได้นะครับ จากคลิปที่ผมทำเอาไว้ก่อนหน้านะครับ ถ้ายังไงวันนี้พร้อมแล้วไปลุยกันเลยดีกว่า วาร์ปมาแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะครับ เพื่อความปลอดภัยสำหรับการขับขี่นะครับ คันนี้นะครับจะรองรับ Apple CarPlay ด้วยนะครับ การเชื่อมต่อง่ายๆครับ เพียงแค่มีสายที่ฝั่งหนึ่งเป็น ยู เอส บี ฝั่งหนึ่งเป็น Lightning นะครับ พอเราเสียบปุ๊บเนี่ย ระบบจะทำการเชื่อมต่อให้อัตโนมัตินะครับ รองรับ Google Map นะครับ รับสายวางสายได้นะครับ มี Spotify นะครับ มีการแจ้งเตือนข้อความ Message นะครับ รวมไปถึงในส่วนของตัว ไลน์ Application ด้วยนะครับ ตรงนี้บอกได้เลยว่า ล้ำสมัยมากๆนะครับ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ คันนี้นะครับ เครื่องยนต์ ไมเวก หนึ่งพันสองร้อย CC นะครับ เครื่องยนต์ สาม สูบ เจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับ มาดูกันว่าอัตราการเร่งแซงเนี่ยจะถือว่า อืดไหมนะครับสำหรับเครื่องยนต์เพียงสามสูบเนี่ย ไม่อืดนะครับ สามารถเร่งแซงได้เหมือนรถยนต์เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย CC สี่สูบธรรมดาทั่วไปเลยนะครับ อัตราการตอบสนองค่อนข้างที่จะขึ้นไวครับ ช่วงล่างครับตามสไตล์ครับ แอบนิ่มๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ถึงขั้นกับ นุ่มนะครับ เวลาที่เราเปลี่ยนช่องทางนะครับ ทัศนวิสัยดีเยี่ยมนะครับ กระจกมองหน้ากระจกบังลมด้านหน้าค่อนข้างที่ใหญ่นะครับ เสา เอ ไม่ปวดบังทัศนวิสัยนะครับ ขณะที่เรากำลังเลี้ยวนะครับ กระจกมองข้างนะครับ บานใหญ่ครับ การหักเลี้ยวนะครับ ถือว่าโอเค รัศมีการเลี้ยว เลี้ยวง่ายครับ กะระยะดีนะครับ จะมีช่วงแบบฟรีอยู่นิดนึงนะครับ อาจจะไม่แบบคมกริบหนึ่งต่อหนึ่งนะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันรองรับในส่วนของการรับสายวางสายด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวลองกันอีกทีหนึ่งครับ อัตราการเร่งนะครับถือว่าสามารถที่จะทำความเร็วได้นะครับแม้จะต้องเค้นรอบเครื่องยนต์อยู่นิดนึงนะครับถามว่าการทำความเร็วเนี่ย ง่ายไหมจริงๆต้องบอกว่าไม่ยากนะครับแค่เราแค่เราเหยียบคันเร่งลงไปคลิกดาวเนี่ย อัตราการทดเกียร์เนี่ยจะทำการปรับลดลงให้อัตโนมัตินะครับพร้อมกับดึงรอบเครื่องยนต์ขึ้นมาให้สูงเนี่ยบอกได้เลยว่าทันใจนะครับทันใจครับ แซงได้นะครับเร่งได้นะครับแต่อาจจะ ใช้รอบเครื่องยนต์ที่สูงนิดนึงนะครับ โดยส่วนตัวถือว่าเพียงพอนะครับเพราะว่าการใช้งานปกติแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้ความเร็วสูงแบบนี้ตลอดเวลานะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถซิตี้คาร์นะครับใช้งานในเมืองค่อนข้างที่จะสะดวกคล่องตัวหาที่จอดรถง่ายนะครับรถติดๆเนี่ยเราขับอยู่ในเมืองเนี่ยค่อนข้างสะดวกสบายที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ โฉมนี้เป็น model change แล้วนะครับ แต่ก็ถ้าถามโดยรวม feel เหมือนเดิมนะที่มันแตกต่างไปก็คือในส่วนของตัวรูปลักษณ์นะครับดีไซน์เนี่ยจะดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟหน้ากระจังหน้าต่างๆนะครับคันนี้เนี่ยมีการติดตั้งสเกิร์ตสปอยเลอร์เพิ่มเติมเข้ามาให้นะครับมันยิ่งทำให้มันดูล้ำสมัยมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทออกห้าง ห้าแสนเก้าพัน บาทนะครับลูกค้า save ไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แสนห้าเนี่ยเอาไปทำอะไรอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับอย่างที่ผมเคยแจ้งในทุกๆคลิปเลยมีความต้องการจะซื้อรถคันนี้นะครับก็แค่เพียง แจ้งเอกสารผ่านมาทางไลน์นะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปบริการท่านให้ถึงที่นะครับ ความโอ่งโถงภายในห้องโดยสารนะครับถือว่าไม่คับแคบนะครับสำหรับความที่เป็นอีโคคาร์รถเล็กนะผมรับได้นะ ผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองเนี่ยการใช้งานก็ยังถือว่า ไม่อึดอัดมากนะครับ ทัศนวิสัยก็ยังโอเคดีเยี่ยมนะครับ สรุปเลยก็คือเป็นรถเล็กที่น่าใช้หนึ่งรุ่น เนื่องจากมีความคุ้มค่าทางด้านราคานะครับ ยิ่งซื้อมือสองแล้วเนี่ย ราคาลดหลั่นลงมาจากป้ายแดงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ข้อสองเลยนะครับ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับ และคล่องตัวสไตล์ Eco Car อยู่และ City Car นะครับ ถัดมาเวลาที่เราจะขับไปต่างจังหวัดเนี่ย การใช้งานด้วยความเร็วเนี่ย หรือระยะทางไกลๆเนี่ย ผมมองดูว่าทำได้นะ รถสมัยนี้สามสูบไม่ใช่ว่ารถจะอืดนะครับ รับชมกันไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆนะครับ ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ หรือกดสั่นกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมนะครับ คลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับ ถ้ายังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ